มาเข้าสู่รายการจุดเดือดของเราดีกว่าค่ะคุณผู้ชมค่ะ
มาเลยจ้ะ ขา
กดไลค์กดแชร์กันไปก่อนเลยคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าขาเพื่อน
เออ ใจเย็นๆนี่แบบอุ๊ยคุ้นมาก
เหมือนไหมเพื่อนรักเพื่อนมากเลยอ่ะเพื่อน
คุ้น คุ้นมาก เออ
F ยังอ่ะ
เออคุ้นมากคุ้น
ขายยังขายยัง
คุ้นจริงๆอันเนี้ยใช่เลยอีกทีอีกทีอีกนิดหนึ่งอีกนิดหนึ่ง
นะเพื่อน
อ่า
ยอดคนดูฉันยังไม่ได้ตกนะเพื่อนยอดคนดูฉันก็เยอะเหมือนเดิมแต่บางคนเนี่ยจับผิดเกินไปนะเพื่อน
เออ เออยังไงยังไงเออ เออ มาบอกเออมาบอกว่ายอดฉันตกยอดคนดูฉันตกได้ยังไง
ใช่ ใช่
สรุปรู้เลยใครเนี่ยตอนเนี้ย
นี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะเราจะนำเสนอข่าวของคุณพิมรี่พาย
เอ อ ต้องบอกว่า
แม่ค้าออนไลน์ชื่อดังนะ
คือจะบอกว่าคุณพิมรี่พายเนี่ยนะมีประเด็นเดือดๆให้เรา
ใช่ ค่ะ
ไม่ใช่ทุกเดือนนะแทบทุกอาทิตย์เลยตอนเนี้ย
ถูกต้องค่ะคุณผู้ชมค่ะ
คือทุกอาทิตย์จริงๆต้องยอมรับว่าเขาเป็นคนเดือดมาก
เดือดมากเดี๋ยวเราจะเล่าแบบนี้เลยดีกว่าค่ะคุณผู้ชมค่ะว่าก่อนหน้านี้มันมีกระแสออกมาบอกว่าคุณพิมรี่พายเนี่ยยอดคนดูน้อยลง
ค่ะ เดือดมาก นี่ ค่ะ อ๋อ
หลักหมื่นนะ
นะคือปกติ
ดิฉันตกใจมากเลยคำว่ายอดคนดูน้อย
ต้องบอกก่อนว่าปกติคุณพิมรี่พายนี่เขาเป็นแสนนะคุณคือพอยอดคนดูตกลงเนี่ยนะคะแกก็เดือดนะเดือดกลางไลฟ์เลยคราวนี้
ค่ะ
ก็คือแบบ
เพราะมันมีคนเข้าไปทัก
อันนี้แหละอันนี้แหละใช่ใช่
คือจริงๆแล้วเนี่ยยอดคนดูคุณผู้ชมจาก
ค่ะ
หลักแสน
อืม
เหลือหลักหมื่นหลักหมื่นปลายๆเหลือหลักหมื่นกลางๆเหลือหลักหมื่นต้นๆเราก็ยังมองว่ามันเยอะอยู่อ่ะ
ค่ะ อืม จริงๆครับจริงๆมันเยอะนะถ้าพูดถึงในการไลฟ์กับทั่วๆไปอ่ะเอาตรงๆกับคนทั่วๆไปในประเภทสินค้าเดียวกันหรืออะไรก็แล้วแต่ถือว่าเยอะมากนะหลักหมื่นอ่ะ
ใช่ ค่ะ ใช่ ใช่ แต่มันมีคนทักนะคุณผู้ชมว่าอุ้ยทำไมยอดน้อยจังช่วงนี้ตกหรือเปล่าทำไมคนดูน้อยแบบนี้ล่ะอยู่ในช่วงขาลงหรือเปล่า
อืมค่ะ เออ มันก็อาจจะเอ๊ะ มันก็เลยรู้สึกเอ๊ะเอ๊ะอะไรยังไงอาจจะไปแบบจี๊ดนิดหนึ่งเหมือนกันนะ
ใช่ จี้นะ
โดนนิดนึงไปจี้
คือจี้ใจเราเข้าใจอารมณ์ของคนที่ฟังอารมณ์ที่คือขาลงหรือเปล่าเราก็รู้สึกมันจี้ใจอ่ะ
ไปจี้นิดนึง ค่ะ เออ ค่ะมันจี๊ดอ่ะมันจี๊ด
คุณพิมรี่พายค่ะก็ไม่ใช่พระอิฐพระปูนแต่อย่างใด
ค่ะ
เขาก็มีการสวนกลับในทันทีมีการ
ฟาดละกันแม่เรียกว่าฟาดอ่ะ
ไลฟ์แบบฟาดเลยคุณ
ฟาดกลับไปเลย
และล่าสุดมาอีกแล้วนะอันนี้ฟาดหนักกว่าอีก
จ้ะ ยังไม่เข็ดกันอีกมาอีกแล้วนะจ๊ะ
ยังไม่เข็ดนะคนที่เข้ามาคอมเมนต์คุณพิมรี่พายเนี่ย
ค่ะ
คือนำเสนอไปแม่ค้าออนไลน์ก็ขายของออนไลน์ไปค่ะคุณผู้ชม
ค่ะ
แต่คนมันเข้ามาเม้นต์อีกแล้วบอกว่าอ้าวยอดวิวตกอีกแล้วคนน้อยหรือเปล่าแบบนี้เหมือนเดิม
อืม ยังไม่เข็ด
คุณพิมรี่พายก็เลยตัดสินใจค่ะไม่ได้แล้วดิฉันขอฟ้องเอาอีนี่แหละนะคะ
อื ม
เขาพูดชื่อมาด้วยแหละแต่เราขออนุญาตไม่นำเสนอแล้วกันเนาะ
ค่ะ
ชื่ออะไรตึ๊ดๆแฟนคลับนะ
ก็ นิดนึง
ประมาณนี้นะคุณผู้ชม
ว่าไปจ้ะ
คือต้องบอกว่าเขาเนี่ยคุณพิมรี่พายบอกว่าเอาอีเคสนี้ก่อนเอาอีคนนี้ก่อนคือพูดจาแบบนี้นะกลางไลฟ์เลยว่า ฟ้องต้องฟ้อง 500,000 ให้หมายเนี่ยไปถึงคนเนี้ย
อืม
ภายใน2วัน และ 2 เดือนให้จบ
นี่อืม
ให้ถือกระเช้าสวยๆให้ถือไม่คานเข่ามากราบนะฮะ
อืม เออ อารมณ์แบบว่าถือธูป
ใช่ธูปเทียนแพ
แพ เทียนอะไรมาเลยแบบนั้นนะคะ
ค่ะ คือต้องบอกว่าเล็กซี่มีโอกาสได้เข้าดูคลิปนี้จริงๆคุณพิมรี่พายไลฟ์เกือบ3 ชั่วโมง
ในไลฟ์นี้ใช่ไหมคะอืม ค่ะ
ไลฟ์เกือบ 3ชั่วโมง
อืม ขายของกี่ชั่วโมงคะ
ขายของไปเรื่อยๆขายของไปเรื่อยๆอ่ะ
อ๋อขายไปด้วยอะไรไปด้วย
ขายของไป
เขาก็ ค่ะ
แต่มันมีคนเข้ามาคอมเมนต์นะในลักษณะแบบนี้คุณพิมรี่พายก็เลยบอกว่าเอาอีนี่แหละเอาคนนี้แหละเพราะว่า
อืม อืม อืม
เข้ามาในพื้นที่ของเขาด้วยแล้วก็มาด่าในพื้นที่ของเธอพูดจาในลักษณะแบบนี้ทำให้คนอื่นดูโดนดูถูกเกลียดชัง
ค่ะ อืมอืม อืม ค่ะ
นี่ค่ะคุณพิมรี่พายบอกว่าเดี๋ยวดูนะเป็น case study ตอนนี้เนี่ยรวบรวมทั้งหมดได้
อืม
7,000 คน
ฮะ
กับคนด่า
คือหมายถึงว่าตอนนี้เฉพาะที่รวบรวมได้นะคะคือ
ใช่ค่ะ
7,000 คนที่
ที่ด่า
ด่าคุณพิมรี่พาย
7,000 คดี
ในไลฟ์สด
ใช่ค่ะ
7,000 คน
จะบอกว่าในไลฟ์สดอย่างเดียวไม่ได้
เอาที่แบบ
คือในการนำเสนอข่าวตามหน้าเพจต่างๆใช
โอเค แล้วแต่อะไรก็แล้วแต่ก็คือที่มีข่าวการนำเสนอของคุณพิมรี่พายไปตอนนี้คือ70เคสละ
่ ค่ะ ใช่
โอ้โห
7,000 เคส
เจ็ด ขออภัยค่ะ 7,000
เฉพาะทนาย15 คน
จริงวะเนี่ย
แต่อาจจะมากกว่านี้อีก
เออคือจริงๆอ่ะจริงๆเยอะกว่านี้แน่นอนอันนี้คือที่อาจจะแคปทันเห็นอยู่เจอนะ
ค่ะ ใช่
7,000
จริงคุณผู้ชมต้องบอกว่าเวลาเราจะด่าใครหรือว่า
อืม ค่ะ อืม
จะแสดงความคิดเห็นใดๆต้องดูในตัวของกฎหมายด้วยนะคุณผู้ชมว่าเราเนี่ยสามารถแสดงความคิดเห็นได้มากน้อยแค่ไหน
ค่ะ อืม ค่ะ
หรือจะด่าใครด่าได้แค่ไหน
ขอบเขตยังไง
ไม่อย่างนั้นเนี่ย
เนาะ
สะเทือนเงินในกระเป๋าตัวเราเองแน่นอน
คือ เอาจริงๆนะคะในเรื่องของการแบบ พูดจาพิมพ์คอมเมนต์อะไรในเรื่องของสื่อโซเชียลเนี่ยมันมีตัวอย่างมามากแล้วนะ
ค่ะ อืม
ทำไมก็ยังไม่เข็ดยังท้าทายกันอยู่ยังอยากลองกันอยู่นะคือคงคิดว่าเอ้ยเขาคงแบบไม่ฟ้องหรอกคงไม่อะไรหรอกแต่ถ้าเขาฟ้องขึ้นมาจริงๆนะคะคุณขาคือเขาสามารถฟ้องได้นะในเรื่องของพรบคอมก็ดีขอบข่ายทางกฎหมายก็ดียิ่งถ้าเราไม่มีความรู้นะสนุกเอามันเอาสะใจด่าเขาไป
ค่ะ ใช่
ดูถูกหรือใช้คำที่มันไม่น่ารักกับเขาเนี่ยพอเขาฟ้องมานี่กระเทือนนะอ๋อ
จริงคือต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้เลยนะว่าเวลาจะคอมเมนต์หรือแสดงความคิดเห็นต้องระมัดระวัง
ใช่ค่ะ ค่ะ อืม
ถ้าสมมุติว่ารู้สึกว่าไม่ได้แล้วฉันอยากจะแสดงความคิดเห็นฉันอยากด่าอีนี่มากเลย
ค่ะ
เอากระดาษมาใบหนึ่ง แล้วก็จด
อ่ะ เออเขียนไป
อีนี่
ยังไง
อีนั่นหน้าอย่างนั้นหน้าอย่างนี้
ไม่ชอบเลยแบบนั้นแบบนี้เกลียดมันเลยก็ว่าไป
เสร็จปุ๊บ ถูกต้อง แล้วพับไว้ค่ะคุณ
อืม
พับไว้ใส่ใต้หมอนตื่นเช้าขึ้นมาคุณเอามาอ่าน ดูซิว่าการโกรธอารมณ์โกรธของคุณเนี่ยมันจะหายไปหรือยัง
อืม
ถ้ายังไม่หายเขียนต่อค่ะด่าต่อด่าต่อ
เขียนต่อไป ดู เอ
ด่าเสร็จเอาใส่หมอนนอนต่อวันรุ่งขึ้นมาดูซิ
อ เปิดใหม่
หายโกรธยัง
อืม
แล้วเราเชื่อว่าภายใน3 วัน หายโกรธ
เนาะ
เพราะจำไม่ได้ว่าด่าใครไปวะ
ว่าตอนนั้นเราไป
<laughs> ด่าใครไปวะ
เราเกลียดเขาเพราะอะไรอ่ะจิริงๆคือบางทีแบบในการที่เราอยากระบายหรือแบบรู้สึกว่าสาแก่ใจอ่ะมันไม่ต้องไปกระทบกับแบบกระเป๋าสตางค์ตัวเองก็ได้นะมันมีหลายวิธีแล้วอย่างที่บอกค่ะมันมีตัวอย่างมากมายเหลือเกินนะคะการที่เขาฟ้องร้องในเรื่องพวกนี้ระมัดระวังกันนิดนึง
จร ง ค่ะ ใช่ จริง จริงระมัดระวังนะถ้าไม่ชอบใครก็ไม่ต้องดูนะฮะ
นะ อ๋อถูกต้องอ๋ออันนี้จริงๆถ้าไม่ชอบใครก็ไม่ต้องดูคือจัดการกับตัวเองซะหมั่นไส้คนนี้จังก็ไม่ต้องไปยุ่งกับเขาไม่อยากซื้อของกับคนนี้ก็ไม่ต้องไปซื้อกับเขาแค่นั้นเองจบเพราะว่าเดี๋ยวนี้อ่ะคนไลฟ์ขายของก็เยอะนะคะผลิตภัณฑ์อะไรต่างๆมีตัวเลือกอย่างมากมายในโลกออนไลน์นะก็เลือกที่เราชอบตามจริตของเราตาม่ที่เราต้องการสบายใจกว่าไม่เสียสุขภาพจิตด้วย
เนาะ ค่ะ ไม่ต้องไปยุ่งกับเขา อืม ใช่ ใช่ ใช อืม ใช่
คือเราด่าเขาเนี่ยจริงๆแล้วไม่ใช่แค่คนที่ถูกด่าเขารำคาญหรือรู้สึกไม่ดีนะ
ค่ะ
เราเองนั่นแหละค่ะที่แบบมันทำให้เราเสียสุขภาพจิตด้วยนะเพราะเราต้องคอยจ้องจับผิดเขาว่าอุ้ยฉันเกลียดคนนี้คนนี้อุ้ยผิดอีกแล้วอุ้ยอันนี้แบบเขาพลาดอีกแล้วเนาะอย่าเลย
ใช่ อืม ใช่
เนาะไปทำอย่างอื่นดีกว่าอือหือ
นะฮะก็คิดมองมุมกลับปรับมุมมองค่ะคุณผู้ชมถ้าคุณเป็นคนที่ถูกด่าคุณจะฟ้องกลับไหม
ค่ะ คุณก็ไม่ชอบอ่ะ
เชื่อแน่นอนว่าฟ้อง
ไม่แต่ใช่ไหมคือมีคนพี่เล็กซี่คะไม่เห็นสวยเลยค่ะ
เนาะ ฟ้องค่ะ
ว้า
หลักฐานมันอยู่บนหน้าแล้วว่าหน้าตาเนี่ยสวยขนาดนี้
ย โอ้เลิศเลิศค่ะแม่
คุณจะมาพูดให้คนอื่นเกลียดชังเล็กซี่ไม่ได้
โอ้เลิศ ใช่ไหมแล้วแบบเหมือนแบบอุ้ยไม่สวยเลยไปสะกิดเพื่อนบอกนี่ไม่สวยเอ้ยช่วยแบบบอกมันหน่อยอย่างเงี้ยหรอไม่ได้นะ
ได้
โอ้
หลักฐานมันชัด
ว่าสวยมาก
ใช่
ถูกต้อง
อันเนี้ยฟ้องได้
จบ
ให้คนอื่นเกลียดชัง
อ๋อเหรอใช่เหรอ
ให้คนอื่นทำความเกลียดชังให้กับเราไง
อุ้ยพี่เล็กซี่สวยมากเลยค่ะ
จริง
เกลียดชังมาเกลียดชังมา
อันนี้ได้หลักฐานมันก็ชัดอยู่แล้วอันนี้คือคุณพูดความจริงไง
อ๋อเหรอ อยู่ๆก็ เลิศอยู่ๆฉันก็พูดความจริงขึ้นมา
นะ จริงคุณพูดความจริงถ้าคุณบอกว่าเล็กซี่สวยมากนั่นคือคุณพูดความจริง
เออ เอ อโอเคปังไปอีกไออันนี้ขอเงินเพิ่มได้ไหมคะไม่ฟ้องคุณไม่ฟ้องงั้นเราขอเงินเพิ่มมาจากคุณ
นี่ ปัง อันนั้นคือค่าจ้าง
ได้ป่ะอ๋อเหรอ
ที่เราจ้างให้คุณชมเฉยๆ
เออเลิศ
นะฮะ
อ่ะว่าไป
อ่ะก็ดูด้วยละกันคุณผู้ชมว่าคำพูดไหนหรือคำด่าทอไหนที่จะถูกฟ้องร้องได้นะฮะก็ระมัดระวังกับ่คำสบถต่างๆด้วย
ค่ะ อืม ก็ใช เนาะ คือเอาเป็นว่าเราดูที่ตัวเราดีกว่าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านไม่อยากใช้ของของเขาก็ไม่ต้องใช้นะเรามีตัวเลือกมากมายบนโลกออนไลน์นะคะเอาที่เราสบายใจไม่มีปัญหาต่อกันแล้วกันเนาะ
อืม ใช่ อืม